ดู Thank you very much นักท่องเที่ยวดูไบ โอ้ฝรั่งนะครับถึงกับเข่าไปฟ้อนไปฟ้อนกับคนไทยแบบนั้นเลยนะครับ โอ้นักท่องเที่ยวดูไบ นะครับสวัสดีนะครับพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าเรือไอคอนสยามนะครับ สังเกตว่านักท่องเที่ยวเยอะมากๆนะครับ วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ขณะนี้สามทุ่ม ดูครับมีความสุข ของโฮกันใหญ่นะครับตรงนี้นักท่องเที่ยวเยอะนะครับ มาเป็นทีมงานนะครับ
ลงเรือด้วยนะคะเรือเรามีเวลาสิบห้านาทีนะคะที่จะส่งลูกค้าลงที่ท่าไอคอนสยามนะคะ
เรือนี้เป็นเรือสมายริเวอร์ไซด์นะครับ ต่างชาติเต็มไปหมดนะครับมาถ่ายรูปกับเรือลำนี้ สุดตะลึงนะครับว้าว พาเธอมาเป็นทีมงานนะครับ ใส่ชุดลายดอกเหมือนจะมาเที่ยวสงกรานต์ วันนี้นะครับโอ้มีความสุขกันมากๆนะครับดูครับเต็มเรือ เมืองไทยทำอีกแล้ว
โปรดตรวจสอบ
เรือมาส่งนะครับกับพนักงานก็มารอแบบนี้เนาะครับ ที่จะส่งนักท่องเที่ยว
บริษัท ทัสไมล์จำกัด ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจในการบริการของเรา และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้ความบริการในการ
หลายลำนะครับลำนั้นก็มีนะครับพี่พี เอฟ ซี เต็มไปหมด
และสวัสดีครับ
ที่ไอคอนสยามนะครับก็เริ่มทำแบบ คริสต์มาสเริ่มขึ้นแล้วนะครับขึ้นเริ่มขึ้นแล้วนะครับ หมดเดือนนี้ก็ประกาศไฮซีซั่นอย่างเป็นทางการ พลังวิ่งเลยนะครับตรงนั้น อู้เพลงนี้สองปีแล้วนะครับเพลงนี้ น่าจะซื้อลิขสิทธิ์ไว้ครับเรือลำนี้น่าจะซื้อลิขสิทธิ์ไว้ ดูครับ พนักงานมีกี่คนก็ออกมาส่งนักท่องเที่ยวจนหมดนะครับ คนไทยนะครับน้อมน้อมถ่อมตนนะครับ ไม่แปลกที่เป็นที่หนึ่งอันดับหนึ่งของอาเซียน ดูครับพี่ๆ ว้าวทางนี้เป็นญี่ปุ่นนะครับพี่ๆนักท่องเที่ยวญี่ปุ่นนะครับส่งเสียงฮองโฮ มีความสุขมาเที่ยวเมืองไทย ตรงนี้สุดลายดอกนะครับเต็มไปหมดนะครับวันนี้ดูครับ โอ้โห ลายดอกไม้นะครับมาเป็นทีมงานเยอะมากนะครับ หรือว่าไทยเที่ยวไทยเองมาเนาะนะครับเอามาลุ้นลุ้นกัน เพิ่นมาในงานอะไรกันแน่ เต็มเรือเลย เต็มไปหมดนะครับพี่พี เอฟ ซี พนักงานนะครับรอต้อนรับแบบนี้เลยครับ ประเทศไทยนะครับนักท่องเที่ยวมีความสุขเต้นกันยกใหญ่ ชุดลายดอกนะครับประมาณสามสิบคน นี่คือภาพจริงนะครับไม่ใช่ เอ ไอ นะครับ นักท่องเที่ยวประทับใจเมืองไทยจนทำแบบนี้นะครับสุดยอด ยอดจริงๆ เต็มเรือทุกวันเลยนะครับ โอ้โห ดู Thank you very much นักท่องเที่ยวดูไบ โอ้ฝรั่งนะครับถึงกับเข่าไปฟ้อนไปฟ้อนกับคนไทยแบบนั้นเลยนะครับ โอ้นักท่องเที่ยวดูไบ ดูครับยกมือสับลาบสับลาบครับฝรั่ง สุดยอด ในภาพมันอธิบายดีกว่านะครับพี่ๆมีความสุขจนทำแบบนี้นะครับ แทบไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับ โอ้โห อันนี้มาเป็นทีมงานนะครับ เหมือนจะไปเที่ยวสงกรานต์เลย ฝรั่งตามลงไปถ่ายรูปถึงนั่นเลยนะครับ ติดใจนะครับพนักงานไทยบริการดี นะครับ ถ่ายรูปกันแซวแซวนะครับ อาบังร้องโฮครับเต้นแบบมีความสุข ดูครับ โอ้ประเทศไทยครับ เต็มไปหมดนะครับ คนเต็มที่นี่ครับ Tuyên ơi! Tuyên à? โอเคนะครับพี่ๆ เอฟ ซี นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เห็นได้ว่านักท่องเที่ยวทุกคนมีความสุขนะครับฮ้องโฮกันใหญ่นะครับ ฮ้อนสนุกมากนะครับ เมื่อคนไทยต้อนรับอย่างดีนะครับรับรองนะครับ ข้างหน้าคงมาอีกแน่นอนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่ๆ เอฟ ซี อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับเพื่อให้ชาวโลกได้รับรู้ว่าไทยแลนด์นะครับ ดินแดนแห่งความสุขและรอยยิ้มนะครับสวัสดีครับ